ชนะเว้ยกูชนะ กูชนะไม่ใช่หรอกูได้ห้ากูได้ห้า
พร้อมนะหนึ่งสองบอกเราจะแกล้งมะนาวเว้ย
ไม่น่ากลัวจริงหรอกูว่าไม่ใช่แหละ
ไม่ใช่ไม่น่ากลัวจริง
ไม่น่ากลัวจริง ไหนวะ
ไอ้นี่ก่อน before ครับผมได้ครับ
Before before เป็นนิดหน่อย
ก่อนจะ ทุกคน ใครบอกเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะ สวัสดีครับผมทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ สยาม Amazing Park นะครับผม วันนี้เรามาเที่ยวสวนสนุกกันกับมิกกี้นั่นเอง นี่เห็นไหมทุกคนมิกกี้ แล้วก็เดี๋ยวมะนาวมาอีกคนนะครับมะนาวนั่งรถตามมาเพราะมันเหมือนมันอยากจะมามันร้องระงมมากนะครับผมก็เลยมาที่จริงอ่ะตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้วครับทุกคน บ่ายสองครึ่งแล้ว เรามาตั้งแต่เที่ยงแล้วมั้งแล้วเราเล่นไปประมาณสองครึ่งเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราเราจะอ้วกเพราะว่าเรากินข้าวกันมาก่อนด้วย เราก็เลยมาหาร้านกาแฟห้องแอร์นั่งนะครับในสวนสยาม ซึ่งเราเลยถือโอกาสรอมะนาวมะนาวมันน่าจะมาประมาณ บ่ายสาม นิดๆนะครับก็เลยรอเล่นพร้อมมันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูตอนที่มะนาวมาแล้วนะครับขอนั่งพักก่อนจะเป็นลมแล้ว อู้เหือ คือตอนนี้นะครับมะนาวมาแล้ว อันนี้ไหวไหมมะนาว
ก็ได้อยู่
เอาว่า
แต่เอาอันแรกเลยเหรอ
คือ
ฮะ
ใช่ เดี๋ยวเราอธิบายกติกากันนะ
อันแรกของฮะ
แล้วเราอธิบายกติกาให้มะนาวฟังกันไหม
ได้ได้
กติกา
มา
เราจะมี challenge ให้ทำทุกทริปที่เราไปถูกไหม และทุกคลิปหนึ่งอะที่เราไปถ่ายเราจะมีสาม challenge ให้ทำก็คือสามแต้มถ้าคุณเก็บแต้มได้ยี่สิบแต้มอะคุณจะสามารถแลกเป็นตังค์ได้
ถูกต้อง อ่า
จริงเหรอตังค์เท่าไหร่
ใช่
แลกเป็นตังค์ได้ว่าพันห้าถึงสองพัน
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปเจอกันเครื่องเล่นแรกเลยครับ
กลัว
บูมเมอแรง
มาดูกันว่าใครจะโดนนะครับ
เจอกันครับ
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคน จากการที่เราเล่นไอ้บูมเมอแรงเมื่อกี้นะครับ หมดแรงแล้วนะคุณ challenge อะไรเราไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยขออีก
ขออีกครับผมมา
เร็วมีแสงแล้ว
โอเค พร้อมนะหนึ่งสอง ต่อไปนะครับเรากำลังจะไปเล่นไวกิ้งกัน ครับผม ที่จริงนะเว้ย challenge ที่เราบอกเราจะแกล้งมะนาวเว้ย เราก็มันยังไม่รู้ครับทุกคนเราก็วางแผนแกล้งมัน
เฮ้ยการทำไมไม่ซื้อหมวกเนี้ย
ก็นี่ไงหมวกก็ซื้อเนี่ยหมวกขี้อ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อหมวกที่เป็นหน้าคน
หมวกที่เป็นหน้าคนไอ้มิกกี้ก็ซื้อเนี่ย
นี่เหรอ
นี่เหรอ
หน้าคนนี่ไง
โอ้โหไอ้เหี้ยหลอนเกินเพื่อน
เนี่ย เมสซี่อ่ะใส่ให้หน่อยดิเนี่ยเอ็มบัปเป้อ่ะกูอยากเดินกับเอ็มบัปเป้
โอ้โหพูดขนาดนี้กูจัดเลย ไหนวะ หน้าคนเหรอ
เพื่อนเดินกับเอ็มบัปเป้
แล้ว
นี่นี่อันนี้โรนัลโด
แล้วกูจะมองเห็นใช่ไหม
เชี่ยแล้วใส่ <laughs> อ๋อหน้าเรามันก็อยู่ตรงนี้ไง
ใช่
ใช่ไหม
เออ
มองเห็นไปเล่นก่อนไหม
มองว่ามองเห็นป่าวเดี๋ยวเราไปเล่นก่อนเดี๋ยวเราจะลงมาเป็นเอ็มบัปเป้ให้มะนาวนะ
อุ้ยมึงเอากูจะเป็นมันทำมึงถ่ายมึงกูเล่นกับเอ็มบัปเป้
<laughs> ไปขึ้นเลยไวกิ้งครับทุกคน
ไม่กลัวจริงไหม
เชี่ยเอามือถือไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวครับทุกคน เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โยนเลยเหรอ จับได้ไหมระวังมันตกนะเวลาอยู่ที่สูงครับมือมันจะเกร็งใช่
ใช่ป่ะ ใส่ มันจะหล่นไหมวะ
ไวกิ้งนะครับไวกิ้งไวกิ้งครับทุกคน
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวครับที่นี่ผมบอกเลยว่า
จริงปะ
เชี่ยกับดีโวนี่คือขี้หมามาก
ถ้ามึงโกหกกูนะ
คือมันมันเสียวเว้ยแต่มันเสียวนิดเดียวจริง
มันสุกแค่นี้หรอ
ๆมึงปัญญาอ่อนอะไรเหี้ยมึงพูดอะไรเอามาเนี่ย
เฮ้ยอ้าวพูดพูด
พี่เขายังบ้าอายุอยู่ด้วย
มีนู่นเริ่มแล้วนะลูก เอาละ
ไม่น่ากลัวจริงหรอกูว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่น่ากลัวจริง
ไม่น่ากลัวจริง
คือมันด้วย
กูปะเนี่ย
คือมันเสียว เนี่ยแค่นี้จริง
มึงมันไม่ใช่แล้วไอ้การโกหกกู
ไม่ใช่คือแบบโอ้ มันมันไม่เสียวจริง
แค่นี้หรอ
แค่นี้
มึงไม่มีสูงกว่านี้แล้วใช่ปะ
ไม่มีแล้ว
มึงพูดอะไร
ไม่ต้องน้อง
ไหนมึงบอกไม่น่ากลัวไง
คือมันไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวจริงหรอกูว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่น่ากลัวจริงใช่ไม่น่ากลัวจริง
ไหนวะ
A few moments later.
ช่วงภารกิจช่วงภารกิจพิเศษ
ช่วงภารกิจช่วงภารกิจ ภารกิจพิเศษ
อ่ะฮะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเอออย่างที่บอกเราจะเพิ่มคะแนนกัน
ใช่
แบบ
อือฮึ
เพิ่มคะแนนกันไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าผมจะไม่ลงเล่นอันนี้ผมจะให้
ใช่
คุณKANZWIPแล้วก็มะนาวนะครับในการเล่น
มะนาวเล่น
นะฮะ
เล่นอะไร
ซึ่งเกมนี้เป็นโจทย์พิเศษเพิ่มมาก็คือโจทย์มีอยู่ว่าเคยดูนี่ใน TikTok ไหมหมูหมากาไก่
เออ
ใช่หัวใกล้ๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเล่น
สมมตินะอ้าวพูดอะไรพูดอะไร
เล่นหมูหมากาไก่สิบข้อกัน
อ่ะฮะ
แต่ จะต้องพูดให้ถูกทั้งหมดสิบข้อ
อ่ะฮะ
ใช่
ก็คือได้ไปเลยสองคะแนน
ใช่ได้ไปเลยสองคะแนน
โอเคมาดิมา
ได้ไปเลย
สองคะแนนโอเคนะ
ต้องสิบข้อทั้งคู่เลยเหรอหรือมากกว่าหรือใครมากกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ สมมุติถ้า เอางี้ดีกว่า
อ่ะ
เอากูเป็นแกนนำ
อ่ะแกนนำ
สมมุติถ้ากูอ่ะ ได้มากกว่าอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้
โอเค
อ่า
โอเค
โอเคไหม
ได้เออใช่ใช่ใช่
ไม่ได้หรอกค่ะ
โอเคไหมเพราะกูเป็นเจ้าของ
ก็ ก็ไปเวทกันที่เออก็ได้มากกว่า
ได้ได้โอเคไหม
ได้
หมูหมูหมาหมากากาไก่หมู หมูหมาหมากากาไก่ไก่หมู หมาหมูไก่กาไก่กาไก่หมูหมากาไก่
ได้สอง
กาหมูหมากาหมูหม แมวไก่
มึงพูดไม่ตรงจังหวะ
ไอ้กู
ต่อ
ไก่กาแมวม้าแมวแมวอะไรวะเนี่ย ม้าม้าหมาม้าหมาม้าม้าหมามี แมวไก่แมวหมาไอ้เหี้ยยากจังวะ หมูม้า
เวลา
วัวแมวหมู กูยอมไอ้เหี้ย
ชามซับโอเค
ได้เท่าไหร่กูจะเอาให้มากกว่ามัน
แล้วแหละมึงจำได้ปะ
อ่าคุณการได้ไปสี่คะแนน
สี่คะแนนโอเค
ใช่ สี่คะแนนนะสิบ
โอเค อันนี้คือเริ่มยังอ่ะอ๋อ
ต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาคุณมะนาวนะครับผม
มะนาวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ถ้าพร้อมแล้วกดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวกูกดได้มา
โอเค อ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม หนึ่งสองสาม
หมูหมูหมาหมากากาไก่หมู หมูหมาหมากากาไก่ไก่หมู หมาหมูไก่กาไก่หมาไก่หมู กาหมูหมากาหมูหมากาไม่มี
เอาแล้ว
แมวหมาไก่แมวไก่แมวหมูหมา
โอ้ย
ไก่กาแมวม้าม้ากาแมวหมู
เฮ้ยใช่
ม้าม้าหมาม้าม้าหมาม้าแมว แมวไก่หมาหมีหมีกาแมวหมา หมูม้าวัวหมาไก่หมูหมา วัวหมูหมีไก่แมวไก่ว้าย
ชนะเว้ยกูชนะ
กูชนะไม่ใช่หรอกูได้ห้ากูได้ห้า
กูชนะ กูชนะไม่ไม่ไม่
มั่วไอ้เหี้ยกูได้ห้า
ไม่ได้ได้เหรอ
มั่ว กูได้ห้า กูได้ห้ากูนับอยู่
จริงเหรอมึงนับได้ห้าเหรอ
ไม่ไม่
เออ
ไม่ได้ได้มากกว่านั้นเหรอ
กูได้ห้า ได้มากกว่าห้าอีกเหรอ
เออกูนับได้มากกว่าห้า
เอาไม่กูได้เกินในการในการได้สี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่กูเลิกนับตั้งแต่กูได้ห้าแล้วกูได้ห้าปุ๊บกูไปเลย
กูนับได้เจ็ด
ใช่เหรอ
เจ็ดเออ
บอกแล้ว
โอ้โห
พี่เขาบอกว่าเปล่งนิดหน่อย
cancel
ครับผม
ดูเสื้อแห้งมาก
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาเล่นเรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ ล่องซุง
ล่องซุงกันนะครับ
ต้องแข่ง
ล่องซุง
ล่องซุงเออนี่เขาแสนรู้ไปอีก
มันเป็นซุง
คือ
ไอ้เพื่อน
เรานะครับผมก็จะมาล่องซุงน่าจะเป็น
ใช่
น่าจะเป็นเครื่องเล่นสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้ายใช่
แล้วมันเป็นเฮียอะไรวะที่ตั้งเยอะมันมาเปลี่ยนกันเนี่ย
เพราะว่า
ครับผมนั่นแหละครับ
เพราะว่าห้าโมงกว่าแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วครับที่นี่ปิด
ใช่
เครื่องเล่นเนี่ยปิดหกโมงส่วนน้ำปิดห้าโมงนะครับผมก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วเพราะว่านี่มันห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับ
หกโมง
เขาบอกว่าเปลี่ยนนิดหน่อย
ใช่เป็น
ครับผม ไอ้นี่กันบีปอครับผมได้ครับ
before before เปลี่ยนนิดหน่อย
สายจานะ
มิกกี้
วันนี้ผมแต่งตัวเหมือนคุณลุงมากครับทุกคน
กระเด็นนิดหน่อยนะแบบ
มาดูนะครับเพราะว่าผมถามพี่เขาบอกว่าเปียกนิดหน่อยแต่ไม่รู้ว่าเราสามารถถ่ายได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้เราจะมาถ่าย before กับ after ให้ดูนะครับนี่ครับ
ใช่
เปียกนิดหน่อย เดี๋ยวเราดูกัน ตอนนี้ครับเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีผมมิกกี้แล้วก็มะนาวนะครับผมก็มาดูกันว่ามันจะเปียกแค่ไหน เขาบอกว่านั่งหน้ากับนั่งหลังอาจจะเปียกเยอะสุดนั่งกลางจะไม่ค่อยเปียก
เขาบอกว่าตรงกลางไม่เปียกเลยเขาบอกว่าเปียก
เพราะว่ามะนาวมันเสื้อบางนะครับผมเราก็ต้องมี security กับเพื่อนเราด้วย
จะมาดูว่ามันเปียกนิดหน่อยจริงๆไหม เป็นฝึกเป็นบล็อกเกอร์
เดี๋ยวมารอดูนะครับ ตอนนี้กำลังล่องไปแล้วทุกคน ว้าว สุดยอด ทุกคนตอนนี้มันไหลไปแล้วทุกคนเราอยู่ในป่าอเมซอนไอ้เหี้ยงูก็ไหลวะเนี่ย งูมาแล้วล้อเล่นนะครับ
อย่าอย่าเวอร์ได้ป้าตกใจหมด
แหมเขาก็ล้อเล่นเล่นเล่นนะจ๊ะอีดอก เฮ้ย
ไปแล้ว
อะไรครับทุกคนดู
เออ
ผมพีคให้ดูวู้ฮู้
จะไม่รู้ว่ามันเปียกน้อยจริงไหม
ไม่รู้จะเปียกน้อยหรือเปียกมากนะครับทุกคนอยากเห็นหน้าผมหรืออยากเห็นบรรยากาศครับทุกคน
อยากเห็นบรรยากาศไม่ใช่หน้ามึง
ถูกต้องเพราะมะนาวเป็นความดูแลของผมนะครับผม เพราะว่าผมแอบชอบมะนาวพูดเล่นไอ้เหี้ยทุกคนผมอยู่ในอเมซอนว้าว ทุกคนจับไม่ได้หรือไม่มะนาว จับไม่ได้
อะไรอ่ะเวอร์ดีไอ้การกูตกใจ
ไม่ต้องเวอร์
แล้วโทรศัพท์จะตกปะเนี่ย
ไม่ตกมันมันเสียวมากมึงไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มึงฟังนะทำไมมันหันมาหากูวะ
เออว่ะ
ทุกคนจับได้แน่นนะ ทุกคนมันจะลงแล้วเว้ยทุกคนทุกคนจับได้แน่นนะ
กูเดี๋ยวจับโทรศัพท์นั่นนะ
มันโคตรสนุกแล้วเว้ยทุกคน
อะไรอ่ะเวอร์ดี
เราไม่เวอร์ครับผมเราเน้นเต็บความบริโภคนะครับทุกคน
บริโภคอะไร บันเทิงหรือเปล่า
พูดไปเรื่อยแล้วทุกคนคืออันนี้มันแค่น้ำย่อยนะครับผมต่อไปจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ต่อไป ต่อไปน้ำลายมึงอ่ะ ไอ้สัตว์พูดมากน้ำลายกระเด็น
ขอโทษได้ไหมอ่ะต้องพูดเดี๋ยวคนดูเบื่อเบื่อกูนี่แหละไอ้เหี้ย คือมันยังไม่หมดนะเว้ย เห็นไหมหลังเปียกไปแล้วอ่ะ สวัสดีครับ ผมเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้
ต้องหลับ
ฮะมันหมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดครับทุกคน ยังไม่หมด
โอ้ ย
น้ำมันรั่วทุกคนน้ำมันรั่ว
โซ่ขาขึ้นก่อนเลย
โอ้ยมะนาวต่อไปมันจะไปข้างหน้าเว้ย
ก็กูไม่เปลี่ยนไงกูนั่งหลังสุด ไปมิกกี้แท็กด้วยนะ
น้ำมันรั่วตีนแล้วทุกคนดูดิรั่วตีน
เลอะ เลอะเท้า
เลอะเท้าแล้วครับ ต่อไปมันจะไปด้านหน้า ทุกคนครับเตรียมเจอ
เดี๋ยว
ความโหดร้าย
เอ้ยกูไม่เปียกเลยว่ะ
ผมเปียกเต็มๆกางเกงนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ผมมากับทีมช้างสปอนเซอร์ของเรานั่นเองมันคือ Elephant ปุนปุน
ไม่เปลี่ยนเลย
ทุกคนครับสุดยอดมากจบทริป
สวย
สยาม Amazing Park แบบสวยๆก็คือ
เดี๋ยวแท็กไป
เที่ยวใน ไหนไม่รู้นะครับพูดมากก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วครับทุกคน
เรากำลังจะเข้าของจริงแล้ว
แล้วก็เราจะอ่ะยังไม่หมดเหรอ
อันนี้ของจริงแล้ว
คือทุกคนครับเมื่อกี้ทุกคนโอ้โหเห็นไอ้เหี้ยหัวเสือทุกคน
ถ่ายรูปแบบ
หัวเสือหัวเสือคือคำนี้นะครับ มิกกี้บอกว่านี่คือของจริงครับทุกคน
การถ่ายรูปก่อนนะเก็บไว้ก่อน
ได้ได้เอาดิ ถ่ายรูปก่อนนะครับ เฮ้ยทุกคนสูงมากทุกคนดูดิ สูงมากครับ เราก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะเสี่ยวขนาดไหน เราต้องลองด้วยตัวเอง มันเอาไม่ต้องกลัว กูจะดูแลมึงเอง เฮ้ยยังปวดฉี่แล้วสัตว์
มึงกลัวเขาเขากลัวมันเลอะรองเท้าอ่ะ
ไม่เป็นไรครับทุกคน คือ เราเข้ามาในอุโมงค์เสือแล้วตอนนี้มันกำลังชาร์จพลังเรืออยู่
นี่
กล้องจะตกปะวะ
ไม่ตกไม่ตกเพื่อน
กล้องโทรศัพท์อะนะ
ถ้ามือมึงแข็งแกร่ง
นี่เอาเอานี้ของมาให้มันถือดีให้มันถือนี้น่าจะจับได้แฮนโดมากกว่า ไม่ตกหรอกเพราะกูถือเฮ้ยแต่กูกลัวตกว่ะเฮ้ยมึงจะถืออย่างนั้นเลยเหรอมันตกนะเว้ย
ครับ นี่ครับคือปากทางที่เราจะออกไป มันรออะไรอยู่ไม่รู้นะครับมันรอให้เราตั้งหลักหรือเปล่านะ
ไม่เอาเลย เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเสียวเดี๋ยวเสียวโทรศัพท์มันจับยากเพื่อน
เพราะอันนี้มันลงยาว
ทุกคนเก็บโทรศัพท์ซะ คือสองอันเมื่อกี้เรียกน้ำย่อยนะครับมันยังไม่สูงมากแต่ก็เสียวอยู่แต่อันนี้คือ คือ final แล้วนะครับผม อันแน่มีคนตามเรามาด้วยครับทุกคนมีเพื่อนบ้านด้วยเฮ้ย เขารอให้มาครบก่อนหรือเปล่านะ
โอเค
แล้วตีนกูฉ่ำเลยตอนนี้
กลัวเท้าขึ้นแล้วแต่ว่ากลัวตัวกลัวตกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวตกเว้ยมีกูอยู่ทั้งคน
กูทำกูเอาขากางเกงขึ้นก่อนเลย
เพราะว่ากูโดน
แต่รองเท้ากูมันไม่ใช่รองเท้าแตะอ่ะ
ได้
ไม่เป็นไรรองเท้าเพื่อนก็การซื้อรองเท้าแตะด้วยนะ
ได้ครับ
เราเล่นนะเราเล่น
มันไม่ล้อเล่นนะมันเอาจริง มันพูดสร้างภาพไปแค่เนี้ย ทุกคนจับดีๆนะเว้ย ถ้าคนละตัดตกเขาไม่รับประกันนะเว้ย ทุกคนพร้อมไหม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทุกคนใครบอกเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมะนาวมึงรีบไปเอาเสื้อเลย
อุ้ยมึง แค่แขนข้างในไม่เปียก
ใช่ไหมมึงแค่แขนกูทั้งตัว
มึงเราบอกเปียกนิดเดียว
ใครบอกเปลี่ยนนิดเดียวกูอาบน้ำใหม่ได้เลยทุกคนดูดิไอ้เหี้ยแม่งเส้นผม
ใครบอกว่าเปียกนิดเดียวอ่ะ
ผมมาสแวกแกก่อนนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
มิกกี้มาดูดิ
สุดยอดครับทุกคน
เปียกนิดเดียว
เปียกนิดเดียว เห็นยันเห็นยันรูปนม โอเคครับผม เดี๋ยวไปคุยกันข้างนอกครับ โอ้ โอ้ กูเปียกเยอะสุดละดูตรงอะ โอ้ย
เป่าให้แห้งเลยค่ะ
เป่าเสื้ออยู่ครับ
เออให้มันแห้งๆหน่อย
โอ้ มันก็ได้อยู่นะ โอ้ยค่อยช่วยหน่อย
เขาไม่ได้มีไว้กันร้อนนะพี่บอก
เออใช่คือว่าเป่ากูว่างั้น เป่าเสื้อให้แห้งนะครับเพราะผมเดินไปมันจะเซ็กซี่ไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเห็นยันรูนม
แต่เสื้อกูจะแห้งแล้วเพราะเสื้อกูบางมาก
ใช่ฉันติดแค่แขนใช่ไหม
ใช่
เออยังดีหน่อย
ดีนะที่ไม่เห็นกูเห็นนมหมดแล้วตอนนี้
พูดมาได้ กูเนี่ยเห็นแล้วเต็มนี้อ่ะ
ไม่มี หัวนม
ไอ้เหี้ยแซวเหี้ยอะไรกูเขินนะ เปียกไปพี่ <laughs> มาแล้ว นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วเพื่อน
เออกี่โมงวะห้าโมง
ห้าโมงห้าสิบเอ็ดพอดีเลยกลับ
ห้าโมงห้าสิบเอ็ดพอดีก็คืออีกเก้านาทีก็จะนี่แล้วปิดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ได้เวลากลับแล้ว
ก็สมควรกลับอ่ะเอ้ยหรือมึงจะแบบไปไวกิ้งนะเสื้อแห้งพอดีเลย
ใช่ครับผม
โอ้ย เออไปเป่าไหมเป่าสักรอบไหม
เออเอาวะ เราไปไวกิ้งรอบสุดท้ายปะ
เออไหมปิดปิดไว้
เป่าสักรอบแห้งพอดี
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปไวกิ้งรอบสุดท้ายนะครับถ้ามันยังไม่ปิดนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ไวกิ้งเลย โอเคครับนี่รอบสุดท้ายพอดีแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราเขาห้ามถ่ายนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปวางก่อนแล้วเราจะมาถ่ายตอนหลัง หลังเล่นเสร็จนะครับทุกคนนี่ครับ มุกมุกครับทุกคนมุกมุก โอเค เขาห้ามถ่ายนะครับแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายพอดี เดี๋ยวมาเจอกันหลังเล่นเสร็จทุกคน ไปกันต่อ
A few moments later.
สวัสดีครับ เราเล่นโอ้โอ้ ไม่ไหวแล้วเราเล่นบูมแมลงเสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยทุกคน แม่งโคตรมึนหัวมากวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วใช่ไหม
แค่นี้ดีครับวันนี้ ใช่
วันนี้ก็มาก็ได้นะครับเดือนตุลาคมก็จะมีโปรวันเกิดคนที่เกิดวันนี้คนเกิดเดือนนี้ก็จะฟรีนะครับผม ได้ผู้ติดตามผู้ติดตามสองคนก็
สองคนใช่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบครับจากห้าร้อย
ใช่เพราะว่าราคาปกติมันพันหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นอีก
ใช่คือเขาลด
คนธรรมดามาก็จะเหลือห้าร้อย
ห้าร้อย มาอุดหนุนนี้เยอะ
มาหนุนก็ได้นะครับผมก็สนุกมากวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์